สวัสดีค่ะ ดิฉันนางจิดาภาเต็งแย้ม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว มีความประสงค์จะขอใช้เงินเหลือจ่ายจากการจัดซื้อจัดจ้างเงินอุดหนุนเฉพาะกิจ แผนงานยุทธศาสตร์ส่งเสริมการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ประจำปี 2563 ภายใต้วัตถุประสงค์เดิมจำนวน 2 โครงการ ดังนี้ค่ะ โครงการที่ 1 ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รหัสทางหลวงท้องถิ่น สท.ถถุง 67-037 สายคลองตะคร้อ 2 หมู่ที่ 11 ตำบลย่านยาว ต่อจากเดิม กว้าง 4 เมตร ยาว 53 เมตร หนา 15 เซนติเมตร หรือมีพื้นที่ไม่น้อยกว่า 230 ตารางเมตร พร้อมทางเชื่อม องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เนื่องจากเส้นทางดังกล่าวเป็นถนนดินลูกรัง ระยะทางประมาณ 53 เมตร จึงมีความจำเป็นก่อสร้างถนนคสล.ตลอดทั้งเส้น เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนตำบลย่านยาวกว่า 1,700 คน เข้าใช้ถนนเส้นนี้ งบประมาณ 147,600 โครงการที่ 2 ก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก รหัสทางสายทาง สท.ถถุง 67-062 สายทางซอยร่วมใจพัฒนาหมู่ที่ 12 ตำบลย่านยาว กว้าง 3.50 เมตร ยาว 275 เมตร หนา 15 เซนติเมตร หรือพื้นที่ไม่น้อยกว่า 962.50 ตารางเมตร องค์การบริหารส่วนตำบลย่านยาว อำเภอสวรรคโลก จังหวัดสุโขทัย เป็นเส้นทางในหมู่บ้านที่ประชาชนได้เดินทางทุกวัน ปัจจุบันเป็นถนนดินลูกรัง ฤดูฝนจะมีน้ำขังเป็นโคลน ฤดูแล้งจะเป็นฝุ่นละออง ทัศนียภาพในหมู่บ้านไม่สวยงาม หากได้รับการสนับสนุนเป็นถนนคสล.แล้ว จะส่งผลให้ประชาชนในหมู่ 12 และหมู่อื่นๆ ในตำบลย่านยาวประมาณ 2,000 คน ได้มีถนนปลอดภัย การเดินทางสัญจรมีความสะดวก ทัศนียภาพในหมู่บ้านสวยงาม มีความสะดวก งบประมาณ 495,600 รวมแล้วทั้งสองโครงการ 625,500 ดิฉันในนามตัวแทนพี่น้องประชาชนชาวตำบลย่านยาว จึงขอขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ที่ได้เห็นความสำคัญและได้ให้การสนับสนุนงบประมาณเพื่อการดำเนินโครงการในครั้งนี้ ขอบคุณค่ะ